สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Happy Healthy Homey วันนี้เรามาทำโอ๊ตมีลเป็นอาหารเช้าแบบอุ่นร้อน แต่วันนี้เราจะใช้วิธีการอบนะคะ วัตถุดิบที่เรานำมาใช้ในวันนี้นะคะ ก็ง่ายแสนง่ายแล้วก็มีประโยชน์นะคะ และเพื่อนๆก็สามารถปรับส่วนผสมต่างๆ ตามที่เพื่อนๆมีได้เลยนะคะ เราเน้นที่ความสะดวกทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์ค่ะ วันนี้เราจะใช้แอปเปิลสองลูกนะคะ แล้วก็กล้วยหอมสองลูก หรือว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นกล้วยน้ำว้าก็ได้นะคะ เลือกที่มันสุกงอมนิดนึงนะคะ แล้วก็ตัวแอปเปิลเองก็เลือกที่มันแบบหวานฉ่ำนิดนึงนะคะทุกคน วันนี้เราได้แอปเปิลมามันค่อนข้างที่จะสดใหม่นะคะ มันไม่ค่อยหวานเท่าไหร่ แต่ว่าก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ นำมาปอกเอาไส้ออกนะคะ แล้วก็ปอกเปลือก แล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ เพื่อนๆจะสับให้ละเอียดเลยก็ได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมสไลด์เป็นแผ่นๆเอาไว้ตกแต่งด้วยนะคะ หรือว่าจะสับไปหมดเลยก็ได้ไม่เป็นไรค่ะ เตรียมถาดอบทนไฟนะคะ จะใช้เป็นแบบไหนก็ได้ จะใช้เป็นฟอยล์ หรือว่าจะใช้เป็นพิมพ์ขนมปังก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เป็นแบบถ้วยกระดาษแบบคัพเค้กก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ทาน้ำมันนะคะ ให้ทั่วดีเลย แล้วก็นำกล้วยหอมที่แบบสุกงอมนี่นะคะ มายีให้ละเอียดนะคะ ในขั้นตอนนี้เพื่อนๆจะทำใส่ชามผสมก็ได้นะคะ แต่ว่าเราจะทำใส่ในถาดอบเลย แล้วก็จะมีข้าวโอ๊ตแผ่นหนึ่งถ้วยค่ะ ใส่รวมไปเลยนะคะ แล้วก็จะใส่แอปเปิลที่เราสับไว้นะคะ ใส่ลงไป อย่างที่เราบอกนะคะว่าใส่ในชามผสมก่อนก็ได้นะคะ แล้วค่อยมาเทใส่ถาดอบเนาะ อันนี้ก็คือผลไม้อบแห้งนะคะ แล้วก็ถั่วชนิดต่างๆ คือพอดีซื้อมามันมีขายแบบรวมนะคะ เราก็ใส่ลงไปหนึ่งส่วนสี่ถ้วยค่ะ กะปริมาณมากน้อยได้ตามต้องการนะคะ แล้วเราก็ใส่ลูกเกดเข้าไปอีกหนึ่งส่วนสี่ถ้วย อย่าใส่มากจนเกินไปนะคะ มากเกินก็ไม่ดีเนาะ พอดีก็คือพอดีนะคะ เมล็ดเจียหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็อบเชยลืมไม่ได้นะคะ ทุกคนใส่ลงไปสองช้อนชาค่ะ มันจะให้กลิ่นหอมแล้วก็มีประโยชน์ด้วยนะคะ อบเชย แล้วก็เกลือชมพูลงไปอีกนิดหน่อยนะคะ เพิ่มรสชาติค่ะ หลังจากนั้นเราก็จะใส่นมพืชนะคะ วันนี้เราใช้เป็นนมถั่วเหลืองนะคะ ปริมาณสองถ้วยค่ะ แค่นี้เองนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดของเรา แล้วก็คนคนคนผสมให้เข้ากันนะคะ จริงๆขั้นตอนนี้ก็เหมือน overnight oat เลยนะคะ ทุกคนจะนำไปแช่ตู้เย็นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะกลายเป็น overnight oat ตอนที่เราคนๆอยู่นี่นะคะ โอ้โห กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน หอมนม แล้วก็หอมอบเชย แอปเปิล ทุกอย่างมันดีไปหมดเลยนะคะ แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าแอปเปิลสองลูก แล้วก็โอ๊ตหนึ่งถ้วยนี่นะคะ แบบโอ้โห อยากจะบอกว่ากินได้ทั้งบ้านเลยค่ะ มันได้เยอะมากๆเลยค่ะทุกคน พอคนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็ใส่แอปเปิลตกแต่งนะคะ หรือว่าจะใช้เป็นผลไม้ชนิดอื่นตกแต่งก็ได้ค่ะ แล้วก็นำเข้าเตาอบ สามร้อยห้าสิบ องศาฟาเรนไฮต์หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเซลเซียส เป็นเวลา สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ เอ่อ ถาดที่เราใช้อบนะคะ ว่ามีขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่นะคะ เพื่อนๆก็ลองเช็คดูว่ามันร้อนแล้วก็หน้าตามันเป็นที่พอใจหรือยังนะคะ ก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ พออบเสร็จใหม่ๆนะคะ ทุกคนหอมมากๆเลยค่ะ หอมอบเชยแล้วก็หอมส่วนผสมต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถตักเสิร์ฟร้อนๆแบบนี้ได้เลยนะคะ การรับประทานอาหารเช้าแบบอุ่นร้อนแบบนี้ก็จะทำให้ลำไส้เราเคลื่อนตัวได้ดี แล้วก็แบบอิ่มแล้วก็อุ่นท้องจริงๆนะคะทุกคน เพื่อนๆจะทานเปล่าๆแบบนี้หรือว่าจะทานกับโยเกิร์ตก็ได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ฟรีสไตล์เลยนะคะ และเมนูในวันนี้นะคะ ก็เตรียมง่ายแล้วก็ทำง่ายใช้เวลาไม่นานนะคะ เราตื่นเช้ามาเราก็ทำทำทำนะคะ เข้าเตาอบแป๊บเดียวนะคะ ก็ได้รับประทานอาหารเช้าแบบดีกับสุขภาพแล้วก็ลำไส้แล้วนะคะ ก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆได้ทำสลับสับเปลี่ยนกับเมนูอื่นๆนะคะ ในสไตล์ของอาหารเช้าแบบอุ่นร้อนค่ะ ในส่วนที่เหลือที่เพื่อนๆทานไม่หมดนะคะ ก็เก็บใส่กล่องปิดฝาแล้วก็เข้าตู้เย็นไว้รับประทานได้นะคะ ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์นะคะทุกคน เวลาจะรับประทานก็ตักใส่ชามแล้วก็เข้าไมโครเวฟอุ่นนะคะ หรือว่าจะใส่หม้อแล้วก็เติมนมเข้าไปแล้วก็อุ่นให้ร้อน ก็จะได้เมนูใหม่อีกเมนูหนึ่งนะคะ จะทานเป็นอาหารเช้าหรือว่าจะใส่กล่องไปทานเป็นมื้อกลางวันในที่ทำงานหรือว่าที่โรงเรียนก็ได้นะคะ เป็นเมนูที่แบบ healthy เพื่อสุขภาพแล้วแบบอร่อยย่อยง่ายมากๆเลยค่ะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นไอเดียให้เพื่อนได้ในการทำเมนูเพื่อสุขภาพเมนูนี้นะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ได้ผลออกมาเป็นยังไงก็อย่าลืมมาคอมเมนต์คุยกันที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ